สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันนะคะ เส้นหมี่อกไก่ฉีกค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีแค่เส้นหมี่ขาวกับอกไก่ก็อร่อยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดจัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยอกไก่นะคะ ซึ่งอกไก่วันนี้เนี่ยพี่ขวดซื้อมาเป็นแบบอกไก่ที่ติดหนังก็เอาหนังลงไปต้มด้วยเลยก็ได้นะ เขาจะได้มีน้ำมัน แต่ถ้าใครซื้อเป็นอกไก่ลอกหนัง ต้มเฉพาะอกไก่ก็ได้ค่ะ สำหรับอกไก่วันนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าจนกว่าอกไก่จะสุกนั่นเองค่ะ และเพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะคะ และที่สำคัญเราจะได้นำน้ำซุปอะไปทานเป็นต้มจืดเป็นอะไรได้ด้วย เราก็จะใส่รากผักชีลงไปสัก สองสาม รากนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยลดกลิ่นนั่นเองนะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ไก่ที่เราต้มไว้ก็สุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะดูว่าเขาสุกไหมก็จิ้มจิ้มดูเขาก็ได้นะ เสร็จแล้วเตรียมปิดไฟได้เลยค่ะ นำเขาขึ้นมาพักไว้สักหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาการฉีกไก่ให้ง่าย ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็คือให้เรานำไก่ตอนที่เขายังร้อนๆอุ่นๆอยู่ใส่ถุงพลาสติก เสร็จแล้วให้นำสากนะคะ ทุบๆเขาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เขาฉีกง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉีกไก่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมฉีกไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลวกเส้นหมี่กันค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมนำเส้นหมี่ลงลวกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่แห้งนะ ก็แช่น้ำไว้สามนาที เสร็จแล้วก็นำมาลวกค่ะ อันนี้เราก็ใช้ห่อหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมค่ะ เวลาลวกไม่ต้องใส่น้ำลงไปเยอะนะ เอาแค่น้ำพอคลุกคลิกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลวกเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะนิ่มเลยค่ะ พอดูว่าเส้นหมี่เริ่มนิ่มนะ น้ำเขาก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะ วิธีการที่เราให้ใส่น้ำลงไปตอนที่เขากำลังเริ่มจะอืดแบบนี้นะ ก็จะเป็นการลดอัตราการที่เส้นหมี่ของเราเขาจะอืดขึ้นมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้จะทำให้เส้นหมี่ที่เราลวกไว้ไม่เละนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะเราก็รอให้เขาร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เตรียมปิดไฟนำขึ้นได้เลย แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องยำนะคะ ก็จะมีน้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล น้ำมะขามเปียก พริกป่น ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ เราก็จะใช้น้ำพริกเผานะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ตรงนี้ไปก่อน เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยมันอาจจะละลายยากนิดนึง ถ้าหากว่าใครมีเป็นน้ำเชื่อม ใส่เป็นน้ำเชื่อมก็ได้ มันจะละลายง่ายขึ้นค่ะ สูตรนี้เนี่ยแซ่บมากๆเลยนะคะ ใครทานก็ติดใจแน่นอนค่ะ พอดูว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีหมดแล้ว คราวนี้เราก็จะใส่พริกป่น อันนี้ตามชอบนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็คือขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไก่ฉีกใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับเราเช่นเดียวกัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อย ก็นำเส้นหมี่ใส่ลงไปได้เลยนะ อันนี้ใครทานไม่หมดก็แบ่งครึ่งก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราทานมากทานน้อยขนาดไหน ก็ใส่ลงไปตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ให้เราคลุกเคล้าได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ มีแค่เส้นหมี่แล้วก็มีเครื่องเล็กน้อย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่บ้านก็มีกันอยู่แล้วนะคะ น้ำปลามะนาว น้ำมะขามเปียกพวกนี้นะคะ ใครจะไม่ใส่เป็นอกไก่ใช้เป็นลูกชิ้น ใช้เป็นหมูยอก็ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็เหลือแค่คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราโรยต้นหอมหรือว่าผักชีก็ได้ลงไปนะคะ ไก่ค่ะ โรยหน้าลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราโรยกระเทียมเจียวค่ะ มีท็อปปิ้งสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีกากหมูหรือว่าแคบหมู เราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยำเส้นหมี่ไก่ฉีก ทำง่ายมากๆ อร่อยสุดๆ ลองทำกันดูค่ะ